สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านกำ
ตอนเป็นอาจารย์ครูภาษาไทยครูจบ
เพชรเกษม41เริ่ม
นั่งนบไว้นะไหว้อาจารย์ประเคียงระกังทอง
แล้วนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่เข้าพลาง ชุมพรนะครับซึ่งเป็นการ ประกาศรวมตัวของเครือข่ายการคัดค้านแผนพัฒนาภาคใต้นะครับในนามของ
นี่คืออาจารย์ผม เป็นที่นิยมของชาวชน
ปฏิบัติการ
แล้วไปทุกคนทุกแห่ง
เพชรเกษม 41วันนี้มีกิจกรรมเริ่มกันตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ
โดยเฉพาะเรื่อง
ซึ่งหลายจังหวัด
ศิลปะการแสดงแนวเพื่อชีวิตในการแสดง
ในเครือข่ายของ เพชรเกษม 41เนี่ยไม่ว่านคร
พี่น้อง
สงขลาสตูลตรัง
ได้ชัดเจน
พังงา
หรือเจ้าที
ชุมพร
นี่โดยเฉพาะอาจารย์พอตันชุม
มารวมตัวกันที่นี่นะครับ เพื่อประกาศเจตนารมณ์ว่า
แรกมาไม่ผมบอกลุงว่าคืนนี้ต้องไปเยอะ
เราไม่ต้องการ ให้โครงการแผนพัฒนาภาคใต้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ก็มีการ
นักรักผู้หญิงเยอะ ปอนโดยเฉพาะเลือดนักสู้ทางอาจารย์หรือคุณนูนุ
ประกาศเจตนารมณ์ของแต่ละเครือข่ายนะครับและก็มีการแถลง
ที่มาทำให้ทุกทน
การฉบับที่หนึ่งว่าขอให้รัฐบาลเนี่ยหยุด
ขอเรียกเสียงคะแนนและช่วยนิยมคืนนี้
โครงการแผนพัฒนาภาคใต้เพราะว่าคนใต้ไม่ต้องการ
ชมนั่งตะลุง
มันมีไอติมอยู่แท่งนึงเนี่ยครับ ปรากฏว่ามันมีเนื้อไอติมอยู่ใช่ไหมครับ เขาก็จะแบ่งกันดูดและแทะเนื้อ ผลที่สุดมันก็เหลือน้ำติดไม้ไอติม พวกเราคิดว่าคงจะเหลือน้ำไอติมให้เรากินให้เราดูดแต่ขอโทษเขาก็จะเอาน้ำนี่ไปดูดจนหมดเหลืออยู่อันเดียวก็คือไม้ไอติม แต่ในปัจจุบันเนี่ยแค่ไม้ไอติมมันยังไม่มีโอกาสให้กับคนจนเลยครับเพราะไม้ไอติมนี่ยังไปทำรีไซเคิลได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ มันก็เหมือนว่าขณะนี้เนี่ย ภาคใต้ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติดังนั้นแผนพัฒนาต่างๆจึงต้องการมาช่วงชิงฐานทรัพยากรต่างๆถามว่าเราต่อต้านการพัฒนาหรือเปล่าไม่ได้ต่อต้าน แต่เราต้องการให้เกิดความสมดุลกันว่าแผนพัฒนาต่างๆเหล่านั้นต้องทำให้เกิดความสมดุล คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งอุตสาหกรรมได้แต่อุตสาหกรรมนั้นต้องไม่ทำร้ายเราต้องนึกถึงการลงทุนเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราทำมาหากินอยู่เราสามารถที่จะทำเศรษฐกิจชุมชนภาคการเกษตรได้คนที่จะตัดสินใจที่ทำให้สิทธิในการมีอยู่ได้ก็คือสิทธิชุมชน
เราไม่ต้องการแผนพัฒนาทำลายชีวิต คนท้องถิ่นต้องการกำหนดชีวิตตนเอง สุดยอดเลย
เพชรเกษม41ก็เริ่มแล้วครับ เมื่อกี้เนี้ยมีการ ดีดติงกันบนถนนนะครับและมีการนอนยาวบนถนนเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเรา ถ้าเกิด แผนพัฒนาภาคใต้ขึ้นบนแผ่นดินนี้จริงเนี่ยจะมีอาการแบบนี้ครับก็คือคนก็จะตายอย่าง อเนจอนาถและก็เต็มแผ่นดินนะครับ
ถ้าไม่เอาเราก็บอกไปเลยว่าเราไม่เอา โรงงานแลนบีช
พวกเราต้องกำหนดแผนพัฒนาพลังงาน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ ซึ่งจะไม่ทำลายฐานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้คนใต้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป
ประชาชนคนเล็กคนน้อย ถูกบังคับให้เสียสละ ภายใต้การพัฒนาที่มอบความร่ำรวยแก่นายทุนคนจำนวนน้อย คนจำนวนมากต้องเสียสละต้องทนทุกข์ทรมาน จากสารพิษ จากโรคร้าย และหลายชีวิตต้องเสียชีวิตลงอย่างอเนจอนาถ เพราะเพ้อขวัญคาดหวังความช่วยเหลือจากสิ่งที่ฆ่าชีวิตของเขาเอง วันนี้ เราได้ประจักษ์แล้วว่า หากเรายังพึ่งพากลไกเหล่านี้ ที่ระบบได้รวมศูนย์อำนาจ ไว้ที่ส่วนกลาง หากเรายังรอพึ่งพาผู้อื่น และหากเราทั้งหลาย ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างสู้ ลูกหลานของเราจะพบกับเหตุการณ์เหล่านี้ไม่รู้จักจบจักสิ้น ปฏิบัติการเพชรเกษม41ของเครือข่ายประชาชนภาคใต้ เกิดจากมติอันเอกฉันท์ ของคนภาคใต้ที่จะกำหนดอนาคตของตนเอง ต่อไปนี้ เราจะร่วมกันดำเนินแผนปฏิบัติการ เพชรเกษม41 ภาค 2
และก็อธิบายกระบวนทั้งหมด
แผ่นหนึ่งเขียนถึงนายกรัฐมนตรีอำเภอถึงผู้ว่าถึงใครก็ได้ที่เราอยากจะสื่อนะคะ
หลังจากนี้เนี่ย คนใต้ต้องการ กำหนดอนาคตตนเองนะครับและก็บอกผ่านไปโดยกิจกรรมการแสดงเชิงสัญลักษณ์วันนี้นะครับว่าเขาไม่ต้องการ ในนโยบายที่รัฐบาลกำหนดให้เขาเป็นนะครับ คนใต้ต้องการกำหนดอนาคตตนเองครับ